CR-V Black Edition สปอร์ตเข้มเต็มสไตล์ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับม่อนที่ปรึกษาการขาย United Honda วันนี้นะคะจะพามาพบกับ CR-V รุ่น สองจุดสี่ Black Edition ที่ยกระดับความสปอร์ตเข้มเต็มสไตล์ Black Edition ด้วยดีไซน์ Exclusive ใหม่รอบคันที่ผสมผสานความหรูหราในสไตล์สปอร์ต ด้วยดีไซน์ภายในห้องโดยสารโทนสีดำ มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดสี่ ลิตร DOHC i-VTEC และเบาะโดยสาร ห้า ที่นั่ง ครบครันด้วยฟังก์ชันล้ำสมัยระดับพรีเมียมค่ะ สำหรับ CR-V รุ่น สองจุดสี่ Black Edition นะคะนำมาตกแต่งเพิ่มเติมโดย กระจังหน้าและกันชนหน้านะคะ เป็นแบบโครเมียมรมดำค่ะ ล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายเดิม เพิ่มเติมคือทำเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับตัวราวหลังคานะคะ สีดำด้านบนนะคะ ถัดมาที่ด้านหลังนะคะ กันชนหลังดีไซน์ใหม่และโลโก้ Black Edition ท้ายรถค่ะ สำหรับภายในนะคะ แผงคอนโซลตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้สีดำและสีดำ piano black เบาะหนังพร้อมสัญลักษณ์ Black Edition หลังคาซันรูฟไฟฟ้าแบบพาโนรามา Wireless Charger อุปกรณ์แบบไร้สายค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ในราคา หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท ดีไซน์สีดำเพิ่มความหรูหราให้มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนโปรโมชั่นนะคะ ดาวน์เริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปไม่ต้องใช้บุคคลค้ำ ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครอบครัว Honda รับดอกเบี้ยพิเศษ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง และลูกค้า You Are The One รับบัตรน้ำมันสูงสุด ห้าพัน บาทค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจ CR-V รุ่น สองจุดสี่ Black Edition สามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูม United Honda ถนนราชพฤกษ์ ตรงข้าม The Circle นะคะ หรือติดต่อช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ United Honda ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ